ตอนนี้ผมก็อยู่ถึงอ่าตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะก็ มา หาอาหารนะฮะตอนนี้ผมก็ได้หาเขาเรียกว่าอยู่ กดกด Google ค้นหาร้านอาหารอิสลามที่บุรีรัมย์นี่มีนะฮะตรงนี้คล้ายๆมันเป็นเหมือนอะไรเอ่ยมันเป็นคล้ายๆเหมือนกับ
เป็นเอ่อ
พลาซ่านะ คล้ายๆ
food court food court อ่าศูนย์อาหาร
food court night plaza อะไรประมาณนี้ของอยู่กลางเมืองบุรีรัมย์เลยนะใครที่เป็นมุสลิมนะที่จะมาหาอาหารฮาลาลเนี่ยก็สามารถเชิญได้นะ ตัวตัวโรงอาหารตรงนี้นะผมก็มาตามที่ เมที ลาบานูนจะได้มาเช็คอินที่นี่ไว้นะนะครับประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามา on tour เอ็น จี โอ สายประกวดนะติดตามกันด้วยละกันเดี๋ยวจะมีการเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะฮะนะพี่ใหม่นะพี่ใหม่เดี๋ยวมา collab กันหน่อยนะเป็นยังไงบ้าง
ครับวันนี้ก็มาศูนย์อาหารก่อนที่จะเข้า เอ็น จี โอ บุรีรัมย์ครับวันนี้ใครที่กำลังเดินทางมาเดินทางปลอดภัยครับแล้วก็เจอกันใน เอ็น จี โอ บุรีรัมย์สนามช้างครับ International ครับ
โอเค ได้ครับแล้วเจอกันนะฮะ แล้วเจอกันนะครับผมช่างแฟลตยะลาสวัสดีครับ